สวัสดีครับ พบกับผมไอแวน หลังจากที่ห่างหายกันไปนาน ในวันนี้ผมมีเรื่องราวสุดสยอง จะมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันอีกครั้ง กับเรื่องที่มีชื่อว่า เส้นทางลี้ลับในคืนที่มืดมิด เรื่องนี้เกิดขึ้นสมัยที่คุณวาลียังเป็นนักศึกษาปี 4 คุณวาลีต้องทำโปรเจกต์งานกลุ่มกับเพื่อนอีก 3 คน ซึ่งโปรเจกต์นั้นคือการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอที่มีธีมเกี่ยวกับความเงียบสงบและธรรมชาติ กลุ่มของพวกเธอเลยเลือกเดินทางจะไปถ่ายกันที่วัดป่าแห่งหนึ่งในจังหวัดราชบุรี คุณวาลีเล่าว่า วันนั้นพวกเราวางแผนจะออกเดินทางหลังเลิกเรียนตอน 5 โมงเย็น แต่กว่าพวกเราจะจัดการเรื่องอาหารเย็นและข้าวของเครื่องใช้ ก็ปาเข้าไปทุ่มกว่าแล้ว การเดินทางครั้งนี้เราใช้รถของบี เพื่อนกระเทยที่สนิทที่สุดในกลุ่ม โดยบีรับหน้าที่เป็นคนขับ ส่วนตัวเรานั่งอยู่ด้านหน้า และเพื่อนอีก2คนนั่งอยู่ข้างหลัง ระหว่างทางเราไม่ได้เร่งรีบอะไร พวกเราต่างพูดคุย หัวเราะ และแวะซื้อของกินไปตลอดทาง เส้นทางที่พวกเราใช้ก็ไม่คุ้นเคยนัก จึงกะว่าจะถามทางจากคนในพื้นที่เมื่อใกล้ถึง จุดนี้เองที่พวกเราเริ่มรู้สึกว่าการเดินทางครั้งนี้อาจไม่ได้ราบรื่นอย่างที่คิด พวกเราไปถึงตัวเมืองราชบุรีตอน 3 ทุ่มกว่า และเริ่มเข้าสู่ถนนเล็กๆตามป้ายบอกทางไปวัด เส้นทางเริ่มมืดลง เริ่มไม่มีไฟถนน มีเพียงแสงไฟหน้ารถที่ส่องสลัวสลัวสองข้างทางเป็นทุ่งรกร้างและป่าสลับกัน จนในที่สุด เราก็เจอร้านขายของชำเล็กๆ ซึ่งกำลังปิดร้านอยู่พอดี บีลดกระจกรถลงและถามชายแก่ที่อยู่หน้าร้านว่า ลุงคะ วัดไปทางไหนคะ และอีกไกลไหม ชายแก่เดินมาช้าๆ พร้อมกับสีหน้าที่ดูเหมือนจะเตือนอะไรบางอย่าง หนูจะไปวัดกันเหรอ ตรงไปเรื่อยๆ จะเจอทางแยก จำไว้นะ เลี้ยวขวาเท่านั้น ไม่ว่าจะเจออะไรก็ต้องเลี้ยวขวา คำพูดนั้นทำให้พวกเราชวนสงสัย แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมากนัก พวกเราขอบคุณและขับรถไปต่อ เมื่อขับมาถึงทางแยก ในที่สุด พวกเรากลับลืมคำเตือนของชายแก่ไปเสียสนิท เพราะทางด้านซ้ายมีป้ายชี้ไปทางวัด พวกเราจึงตกลงกันว่าไปตามป้ายดีกว่าจะได้ไม่หลงทาง เส้นทางเริ่มแคบลงเรื่อยๆ ข้างซ้ายเป็นบึงน้ำกว้าง ส่วนทางด้านขวาเป็นป่าทึบ รถเคลื่อนผ่านเส้นทางนี้ช้าๆ แต่ไร้สิ่งมีชีวิตใดๆให้เห็น ผ่านไปสักพัก ความเงียบในรถทำให้บรรยากาศเริ่มแปลกขึ้น เรารู้สึกง่วงนอนจึงเอนศีรษะไปทางหน้าต่าง แต่ทันใดนั้นก็ต้องสะดุ้งเฮือก เพราะเห็นผู้หญิงในชุดดำเดินก้มหน้าอยู่ริมถนน ความคิดแรกคือจะให้บีจอดรถถามทาง แต่ก็เปลี่ยนใจเมื่อคิดว่าเธออาจจะกำลังไปร่วมงานศพ ขณะที่เราพยายามตั้งสติ เพื่อนสองคนที่นั่งด้านหลังอยู่ๆก็ร้องกรี๊ดออกมาพร้อมกัน เสียงนั้นทำให้เราสะดุ้งจนหัวใจแทบหลุด เราหันกลับไปถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ทั้งสองคนดูตกใจมาก และพูดเพียงว่า ถ้าเจออะไรข้างหน้า อย่าจอดรถนะ รีบๆขับผ่านไปเลย ตอนนั้นบรรยากาศในรถมันหนักอึ้งไปหมด สักพักเรามองไปนอกกระจกอีกครั้ง และเห็นผู้หญิงคนเดิม ยืนอยู่ข้างทาง แต่ทว่าคราวนี้ เธอหันหน้ามองมาที่เราตลอดเวลา ใบหน้าซีดขาว ตากลมโตเบิกโพลง มันทำให้เราแทบหยุดหายใจ ในที่สุดพวกเราก็มาถึงพื้นที่เปิดโล่ง และเห็นพระรูปหนึ่งยืนอยู่ริมทาง พระท่านกวักมือเรียกให้พวกเราเลี้ยวเข้าไปจอด เราลงจากรถอย่างรีบร้อน และพระท่านก็บอกให้พวกเราไปที่โบสถ์ทันที ระหว่างนั้นพระรูปนี้ถามว่า พวกโยมเห็นอะไรมาบ้างล่ะ เราเล่าสิ่งที่เห็นให้ท่านฟัง และก็ได้รู้ว่า เพื่อนสองคนที่นั่งด้านหลัง เห็นเด็กสองคนเกาะกระจกหลังใบหน้าเต็มไปด้วยเลือด ส่วนบีสารภาพว่าระหว่างขับรถนั้น เธอเห็นชายแก่คนนั้นนั่งอยู่บนฝากระโปรงรถ จ้องมองมาที่เขาตลอดเวลา พระท่านฟังแล้วพูดว่า พวกโยมโชคดีมากนะ เส้นทางนี้ไม่ใช่เส้นทางธรรมดา มันเป็นทางผีผ่าน วิญญาณที่ทำชั่วจะเดินทางผ่านทางนี้เพื่อไปนรก หากมีมนุษย์ผ่านมาในเวลานี้ พวกนั้นจะพยายามเกาะติดตามไปยังโลกมนุษย์ เช้าวันรุ่งขึ้น พวกเราจึงถามหาพระรูปที่ช่วยพวกเราเมื่อคืน แต่พระท่านอื่นกลับบอกว่าที่วัดนี้มีพระอยู่เพียง7รูปเท่านั้น และไม่มีใครเคยเห็นหรือรู้จักพระที่พวกเราเล่าถึงมาเลยทำให้เกิดคำถามสำคัญขึ้นว่า พระรูปนั้นคือใคร บางคนอาจคิดว่าพระรูปนี้ คือพระที่เคยจำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนี้มาก่อน แต่มรณภาพไปนานแล้ว และท่านยังคงเฝ้าดูแลวัดและเส้นทางนี้ เพื่อช่วยเหลือคนที่หลงเข้ามาในพื้นที่อันตราย หรืออีกนัยหนึ่งที่เป็นไปได้คือ พระรูปนี้อาจเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดาประจำวัด ที่ปรากฏกายขึ้นเพื่อปกป้องและเตือนภัย เรื่องที่สอง มีชื่อเรื่องว่า ชอบของเก่า เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าจากคุณเข็ม คุณเข็มเรียนจบ และทำงานมาได้ประมาณ10 ปี ก็มีเงินเก็บอยู่1ก้อน พอที่จะซื้อบ้านให้ตัวเองได้ ช่วงนั้นก็สนุกกับการตกแต่งบ้าน เข็มเป็นคนชอบเฟอร์นิเจอร์แนวโบราณ แนววินเทจ เธอก็จะตระเวนหาของเก่ามาแปลงโฉมใหม่ เพราะเข็มเชื่อว่าของที่ทำมาสมัยก่อนเป็นไม้แท้ที่มีคุณภาพดี ผิดกับของที่ขายในปัจจุบันที่มักจะเป็นไม้อัดราคาถูก และเข็มก็ไปได้กับโต๊ะเครื่องแป้งโบราณตัวหนึ่ง ที่สวยมากๆและราคาไม่แพง มาจากตลาดขายของเก่าแถวนนทบุรี เธอถูกใจโต๊ะเครื่องแป้งตัวนี้มาก หลังจากส่งให้ช่างไม้ไปซ่อมแซม ขัดทำสีใหม่ เข็มก็เอาเข้ามาไว้ในห้องนอน ผ่านไปหลายวันทุกอย่างก็ปกติดี จนมีอยู่วันหนึ่ง เข็มกลับมาบ้านตอนดึกๆ หลังจากอาบน้ำเสร็จก็มาทาครีมที่โต๊ะเครื่องแป้ง และเธอก็เหลือบไปเห็นหวีของตัวเอง ที่มีผมพันอยู่ มันพันอยู่เยอะผิดปกติ แต่ตอนนั้นเธอก็ยังไม่ได้เอะใจอะไร ก็เข้านอนตามปกติ กลางดึกคืนนั้น เข็มก็ต้องตื่นขึ้นมา เพราะเธอได้ยินเสียงเหมือนคนเคาะกระจกหน้าต่าง ดังประมาณ 2-3 ครั้ง เข็มลุกไปที่หน้าต่าง แต่ก็ได้ยินเสียงเคาะกระจกอีกครั้ง แต่ครั้งนี้มันไม่ใช่เสียงดังที่มาจากหน้าต่าง แต่มันเป็นเสียงเคาะที่ดังมาจากโต๊ะกระจกเครื่องแป้งตัวนั้น เมื่อเธอหันไป สิ่งที่เธอเห็นก็คือ ในกระจกมีภาพสะท้อนของหญิงไทย หน้าขาว ผมยาว ใส่ชุดไทยสมัยเก่า สีขาว แต่ไม่มีตาดำ ผู้หญิงคนนั้นกำลังนั่งหวีผมอยู่ ตอนนั้นเข็มตกใจมากๆ รีบวิ่งลงไปด้านล่างทันที ในคืนนั้นเอง เข็มก็ต้องนอนที่โซฟาทั้งคืน พอตอนเช้า เข็มรีบโทรหาปั่น ซึ่งเป็นแฟนของเข็ม ให้รีบมาที่บ้าน และพวกเราทั้งสองคนก็ขึ้นไปที่ห้องนอน ที่โต๊ะเครื่องแป้ง เข็มเห็นหวีที่มีผมพันอยู่ แต่เมื่อดึงออกมา มันกลับเป็นผมที่ยาวมากๆ เต็มไปหมด ซึ่งแน่นอนมันไม่ใช่ของเธอแน่ๆ เพราะเข็มเป็นคนผมสั้น ตอนนั้นเธอมั่นใจว่าโดนแน่ๆแล้ว ปั่นแนะนำให้ลองอยู่อีกคืนหนึ่ง คอยดู เพราะเดี๋ยวคืนนี้ปั่นจะอยู่เป็นเพื่อน โดยปั่นเอากระดาษหนังสือพิมพ์ ปิดกระจกที่โต๊ะเครื่องแป้งไว้ให้มิด และปั่นก็ถอดสร้อยที่คอของเขา ให้เข็มใส่ตอนนอน คืนนั้นเหมือนจะผ่านไปได้ด้วยดี เข็มนอนหลับสนิทโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นจนเช้า พอเข็มตื่นขึ้นมา ปั่นกลับไม่ได้นอนอยู่ข้างๆ เข็มจึงรีบลงไปชั้นล่าง เห็นปั่นนั่งกอดเข่า ตัวสั่นอยู่ที่โซฟา เธอจึงถามแฟนเธอว่ามันเกิดอะไรขึ้น ปั่นเล่าไปแบบเสียงสั่นๆว่า เมื่อคืนตอนดึกๆ ปั่นรู้สึกเหมือนมีมือมาจับที่เท้า พอลุกขึ้นมาเท่านั้นแหละ เห็นเป็นผู้หญิงผมยาว นั่งหันหลัง หวีผมอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง ตอนนั้นปั่นร้องตะโกนลั่นและเขย่าตัวเข็ม เขย่าเท่าไหร่เข็มก็ไม่ตื่น และผู้หญิงคนนั้นก็หันหัวกลับมามองปั่น โดยที่ยังนั่งหันหลังอยู่ หลังจากวันนั้น พวกเขาก็นำโต๊ะเครื่องแป้งนี้ไปมอบให้วัดแห่งหนึ่ง โดยที่ทางวัดก็ลงยันต์เอาไว้ และเก็บไว้อย่างมิดชิดจนถึงตอนนี้